ที่ผมบอกว่า
ครับ
มันจะกลายเป็นสุญญากาศอย่างน้อยนะ
อย่างน้อยใช่ไหม
อย่างน้อยสามสิบห้าวัน
กี่วันพี่ยัง สามสิบห้าวันนับจากไหน
ไล่เลียงให้ดูนะฮะ
อ่ะ
วันที่
วันพฤหัสที่
ศาลรัฐธรรมนูญ
วันพฤหัสที่ผ่านมายี่สิบสาม
วันที่ยี่สิบสามที่ พฤษภาที่ศาลรัฐธรรมนูญรับเนี่ย
พฤษภา เออ
ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าให้นายกรัฐมนตรีชี้แจงภายในสิบห้าวัน
เออ
ซึ่งนายกถ้าดูอาการแล้วอยากจะชี้แจงภายในสิบห้าวันเนี่ยเร็วแปลว่าไม่เลื่อน
เร็ว เร็วเร็วชี้แจงแน่นอนไม่เลื่อน
ไม่เลื่อน
ผมว่าไม่เลื่อน
ถ้าไม่เลื่อนไทม์ไลน์ที่เร็วที่สุดเนี่ยจะไปส่งคำคำชี้แจงภายในวันที่หกและเจ็ดมิถุนายนนะ
อ่าประมาณนั้นนะอ่า
อันนั้นคือ
ซึ่ง
อันนั้นคือครบสิบห้า
ครบสิบห้าวัน
ครบสิบ
อ่ะ
และจะเข้า
ห้าวัน
สิบห้าวันแล้วครับอ่ะ
สู่ และ
เข้าสู่ที่
บังเอิญศาลเนี่ยเขาจะประชุมอีกทีหนึ่ง
วันพุธอ่ะ
วันพุธนะที่ห้ามิถุนา
อ่า
พอไป
เลยวัน
เลยวัน
อ่ะ
เลยวันปั๊บเนี่ยต้องไปรอบการประชุมใหม่
เขาสิบสอง
อ่า
สิบสองมิถุนา
มิถุนา พุธที่สิบสองมิถุนา
พุธที่สิบสองก็จะอภิปรายเรื่องนี้
ครับ
นะหากไม่มีข้อสงสัยเพิ่มเติมอภิปรายเป็นข้อยุติแล้วเนี่ย
อืม
ครับ
อืม
ตามระเบียบศาลเวลาจะวินิจฉัยคือพิพากษาเนี่ย
ทอดไปกี่วัน
ทอดไป อย่างน้อยใช้คำว่าระเบียบบอกว่าอย่างน้อยสิบห้าวันเขาเลยบอกว่าต้องสิบห้าบวกหนึ่ง
อย่างน้อยนะ บวกอ่าเพราะนั้นพอเข้าสู่พิจารณาที่ประชุมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญสิบสองมิถุนาเนี่ยกว่าจะวินิจฉัยต้องสิบห้าบวกหนึ่ง
ครับ นั่นคือเร็วที่สุดนะ
เร็วที่สุดนะก็จะไปตกวันที่ไหน
วันที่ยี่สิบแปดมิถุนา
ยี่สิบแปดมิถุนานัดวินิจฉัยได้เร็วที่สุด
เร็วที่สุดแต่ว่าถ้าเกิดว่าศาล
เอ๊ะ แต่ แต่วันที่ยี่สิบแปดมันไม่ใช่วันประชุมวันพุธนี่
อ่ะมันศาลสามารถที่จะใช้วันพิเศษในการวินิจฉัยได้
อ๋อ
นะเสมอ
อ๋อ
ยกเว้นวันหยุด
ครับ
ศาลไม่ทำอาจจะเป็น
อ่า
นัดนัดได้
วันจันทร์วันอังคารได้หมดเลยนัด
นัดได้นัดได้
อ่า
พิเศษ
เพียงแต่ทุกวันพุธก็คือประชุมปกติเพราะ
ใช่
นั่น
ฉะนั้นดูจากไทม์ไลน์แล้วเนี่ยประมาณอย่างเร็วคือสามสิบห้าวัน
แต่กรณีถ้าเกิดว่าศาลบอกว่าขอเอกสารเพิ่ม
อืม
อ๋อ
ก็จะขยายไปอีกและก็ถ้านายกขอเพิ่มจะต้องสามกลายเป็นว่าไทม์ไลน์ที่ยาวที่สุดเนี่ยก็จะเป็นเจ็ดสิบวันนะ
ขยายไป คือเรื่องนี้นะฮะไม่ว่าทางฝั่ง
แปดสิบวัน
คือเรื่องนี้ได้ยิ่งเร็วยิ่งดีฮะเพราะ
ครับ
อืม
ยิ่งช้าเนี่ยความไม่แน่นอนเกิดกระทบความเชื่อมั่นสุญญากาศเออเยอะแยะหมด
ครับ
โอ้
เรามาดูที่ว่าเกิดสุญญากาศอะไรบ้างที่พึงระวัง
อ่า
ตอนนี้การเมือง
การเมืองขาดเสถียรภาพ
เริ่ม เริ่มขาดแล้วเหรอเห็นบาง
ขาดแล้วเพราะว่า
บางพรรคเต้นเต้นฉลองกันแล้วเหรอ
เออฉลองแล้วก็ที่ผมบอกกับพี่โอเนี่ยว่าผมรับทราบว่าคนที่เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีระดับรองนายกนะ
อืม
โอ้รับรองนายกมีกี่คน
ไม่ต้องไปนักไม่ต้องนึกเอาแค่แค่นี้แหละ
อ่าอ่าอ่าเอา
ลุงลุงลุงป้อมไม่ได้เป็นรองนายกนะ
เอาเอาผมนับผม
ลุงป้อมลุงป้อมไม่ได้เป็น
ผมนับถูก
อ่า
เออคุณคุณจุรินทร์ก็เป็นฝ่ายค้านนะ
เออ
คุณพิธาก็ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่เอาก็คนที่เป็นรองนายกไปหาเอาเอง
อ่า
คนที่เป็นรองนายกเริ่มฉลองฉลอง
อ่ะ
เริ่มแบบโอ้โห
แล้ว แล้วคนรองนายกคืออยู่ในรัฐบาลนะ
อยู่ในรัฐบาลดิ บ้านเมืองมันเลยทำให้ขาดเสถียรภาพเพราะส่วนที่หนึ่งบอกฉันจะเป็นแทน
โอ้โห
อืม
ส่วนที่สองบอกว่าเฮ้ยกักไว้ก่อนว่ะ
เออ
อืม
เดี๋ยวกักกักแตะขั้วนู้นขั้วนี้เพราะการเมืองเริ่มไม่แน่นอน
เริ่มวิ่งเริ่มวิ่งแล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ย นายกสั่งราชการไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วตอนนี้ต่ำกว่า
อ่า
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
มามา
กรณีการเมืองขาดเสถียรภาพนั่นหมายถึงว่ามีการประเมินว่าถ้าหาก
ครับ
ครับ
นะครับออกไปในสั่งของการขาดคุณสมบัติเมื่อไหร่มันนำมาสู่อะไรครับมันนำมาสู่การโหวตเลือกนายกใหม่จึงไม่มีเสถียรภาพ
อ่า
และแน่แน่นอนครับนอกจากตอนนี้มีบางพรรคจะลองแล้วเนี่ย
อ่า
มาพร้อมกับข่าวการปรับครม.ด้วยไง
แน่นอน
เออ
ถ้าอยู่ในเนี้ยมันวิ่งต่อรองกันใหม่หมดใช่ไหม
ใช่ ถูก
ใช่ใช่
ใช่
แล้วก็โอ้ช่วงจังหวะแบบ
อำนาจ
คือ
นี้โอ้
พี่วีสังเกตไหม
ครับ
นายกเนี่ยเมื่อวานปรับมาถึงเนี่ยพูดเรื่องปรับครม.เนี่ย
นักข่าวถาม
อืม
ใช้คำเอ่อนักข่าวถามแต่นายกตอบว่า
นักข่าวถาม
จะต้องคุยกับพรรคร่วมรัฐบาล
โดยเฉพาะพรรครวมไทยสร้างชาติด้วยหนึ่ง
ไม่ก็ต้องบอกว่า
พูดอย่างนี้เลยนะ
หมดแล้ว
พี่พี่โอ
อ่าต้องฟังเขาด้วยนะ
ไอ้รวมไทยสร้างชาติต้องคุยเพราะว่าเขาว่างหนึ่งอยู่แล้ว
อ่า
ก็ว่างหนึ่ง
แต่การบอกว่าคุยกับพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยนะแปลว่าสัดส่วนไม่เหมือนเดิม
อ่า อืม อ่า
หรือตำแหน่งไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิมเหรอ
ไม่เหมือนเดิม
เพราะว่าเพราะว่า
อ๋อไม่ไม่ใช่แค่เอาสองที่ขาดแล้วใส่ไม่ไม่ใช่นะ
อ้าวเพราะว่าถ้าสมมุติว่า ไม่มีการเขย่าหรืออะไรนะไม่จำเป็นต้องคุยเพราะมันเป็นโควต้าของพี่โอ
อืม
เออ
หนึ่งที่โคว
อืม
ใช่
ต้าของพรรคเพื่อไทยหนึ่งที่
ของพี่วีหนึ่งที่
เออเออนี่ตีความได้นะ
เออ เห็นไหม อ่า
อ่า
แสดงว่าแบบนี้คือไม่ใช่ลงเป๊ะนั้นต้องเขย่าใหม่
ต้องเขย่า
อ่ะ
โอ้โหนี่น่าสนใจเพราะตรงนี้ในสุญญากาศสามเดือนวัน
เพราะฉะนั้นเนี่ย ครับ
การเมืองเริ่มขาดเสียภาพเนี่ย
ครับ
อืม
เริ่มแล้วอันที่สองน่าสนใจคือแม้ไม่ปกติหรือว่าปกติ
อ่า คือปกติ
ข้าราชการก็เกียร์ว่างอยู่แล้ว
เกียร์ว่างอยู่แล้วและนี่เกียร์ว่างลงไปอีก
รอ
<laughs> รอเลย
ข้าราชการเวลาเกียร์ว่างเนี่ยมันบอกได้อย่างเดียวครับ
เป็นยังไงครับ ครับ
ให้ไปดูการบอกว่าเรื่องนี้ทำได้ไม่ได้เพราะมีข้อกฎหมายบอกว่าเป็นแบบนี้ครับ
อ่าอ่า
เอาข้อหมายมาอ้าง
เอาข้อกฎหมายมาอ้างงั้นนั้นบอกได้เลย
คือถ้า ถ้าข้าราชการไม่มั่นใจว่าคนนี้จะอยู่ได้ยาวและอำนาจแข็งแรงเนี่ย
เกียร์ว่างไว้ก่อน
เกียร์ว่างไว้ก่อน
คือไม่ต่อต้านแต่เกียร์ว่าง
เกียร์ว่าง
โอ้โหนี่
อ่ะ อันนี้
อารมณ์เกียร์ว่างนี่น่า
ฮะ
สุญญากาศสองสุญญากาศสาม
กลัวมากนะ การกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆแผนต่างๆเนี่ยสะดุด
อ๋อมันสะดุดเพราะว่าการเมืองไม่มีเสถียรภาพไม่ทำเต็มที่ใน
เออ
อ่า
กระทรวงแค่การเกียร์ว่างไม่ทำเต็มที่
และเออ
มันมาตรการมันไม่สะดุดอยู่แล้ว
และและวันจันทร์ที่นายกจะประชุมครม.เศรษฐกิจแผนเศรษฐกิจเนี่ยมันมันจะ work
ประชุมประชุมแต่ว่ามันจะ move on ไปได้แค่ไหนในแนวปฏิบัติอันนี้แหละครับ
ครับ
เป็นเรื่องที่นายกรัฐมนตรีและรองนายกรวมถึงคนอื่นจะต้องขับเคลื่อนให้ได้
มัน มันมันจะกลายเป็นการประชุมแบบหารือความเห็นไม่ใช่การประชุมแบบสั่งการ
อืม ใช่
เอออาจจะสั่งการแต่ว่าเอามันยังมีทาง
ประชุมแบบสั่งการไม่ได้ไงเพราะว่าทางนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวขอไปศึกษาข้อกฎหมายอย่างพี่โอว่า <laughs> เดี๋ยวไปดูอุปสรรคแนวทางเดี๋ยวไปดูงบประมาณก่อน
โอ้
พี่วี
เริ่มออกแบบนี้เลยเหรอ
พี่วีเข้าใจจังหวะการรอไหม พอจังหวะการรอปุ๊บเนี่ยการทำ
เออมันจะน้อยลงใช่ไหม
มันจะน้อยลงครับ
อ่า
ถึงทำก็ทำเพื่อรอครับ
อ่ะ
อ่า
มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจก็จะสะดุดแต่ว่าจับตาประชุมวันอังคารนี้นะฮะ
อืม
ดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยโอ้เริ่มผมชักนั่นแล้วนะ
มันไม่แน่นอนตรงไหนรู้ไหม
ถ้าการเมืองไม่ภาพเนี่ยภายในรัฐบาลเองเนี่ยอาจจะ
มัน มันไม่แน่นอนตรงไหนรู้ไหม
ตรงไหน
อืม
ดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยตอนนี้แทนที่เขาเกลี่ยงบประมาณปีหกเจ็ดมาเขาเขา
เออ เกลี่ย เกลี่ยไม่ได้
จะเสนอพรบใหม่
อืม
ใช่ครับ
พรบใหม่หนึ่งจุดสองสอง
งบกลางปีตั้งงบกลางปี
แสนล้าน
ใช่
อ่า
นะ
ใช่
พอพรบใหม่เนี่ย
การ
มันไปเข้าการเมืองไง
ใช
การเมืองมัน่ป่วน
มันอภิปรายในสภาต่อรองแน่นอน
ต่อรอง ต่อรองแน่นอน ในร่วมรัฐบาลก็ต่อรองด้วยถ้าอยาก
ถูกต้อง
ใช่
ให้ผ่านต้องใช้เสียงเราโอ้โหหลายเรื่องอ่ะ
อ่า
ใช่หลายเรื่องหลายเรื่อง
หลายเรื่อง หลายเรื่องหลายเรื่อง
อ้าวต่อมาตอนนี้เอกชนขาดความเชื่อมั่นอันนี้นายกรัฐมนตรีก็ยืนยันสภาอุดส่งสัญญาณชัดเจน
เออแล้ว พูดแล้ว ยอมรับ มีชัดชัดเจนมาก
ตลาดทุนว่าไงนะพี่โอ
ตลาดทุนบอกว่าโอ้ยช่างเป็นข่าวดีของตลาดหุ้นตลาดทุนเหลือเกิน
ข่าวดีที่ไหน
ประชดประชด
การเมืองที่เป็นแบบนี้มันเป็นข่าวดีของ
ประชด
อ่า
ตลาดทุนเหลือเกินจะ มีความอะไรตื่นเต้นตลอดเวลา
การเบิกจ่ายงบประมาณสะดุดไหมเพราะเร่งรัดตัวจีนตัวจีนไม่ค่อยออกเลย
ตอน ตอนนี้
ก็ เมื่อก่อนเนี่ยนายกบอกว่าล้วงท่อที่ค้างท่อที่
ไปดูนะ อ่า
เออ
บอกเออล้วงไปเจอตะปูอ่ะไม่อยากล้วง
อ่า นี่พี่วี
อยากรู้ฮะ
ตอนนี้นะคนที่บอกชัดเจนที่สุดคือสภาพัฒน์
อ่า
สภาพัฒน์ใช่ไหม
ตัว จี คือตัวที่ติดลบหนักที่สุดครับตอนนี้งบปีหกเจ็ดเนี่ยเซ็นสัญญาประมูลไปแล้วเนี่ยทั้งหมด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แต่จะออกไม่ออกไม่รู้
โอ้